โอ้ย หม่องนี้พี่น้องเบิ่งเด้อล่ะ โอ้ย ดักสาบอยู่พี่น้อง โอ้ย จิ้ม จิ้มน้ำมาตุนก่อน งัด งัดพี่น้อง งัด งัด ยางบานพี่น้องเอ้ย แห้งเลย มีคนมา
ครับผม ก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สุคนครับ วันนี้ก็มาพ้อกับบ่าวภูมิกับบ่าวต้นเช่นเคยครับ บ่าวต้นสวัสดีใหม่เร็ว
สวัสดีครับ
มื้อนี้บ่าวภูมิอยากออกกล้องนำครับพี่น้อง บ่ได้ออกกล้องประมาณ 10 คลิป 20 คลิปแล้วมั้งพี่น้อง อยากออกคลิปนำบ่าวต้นนะครับ อ่ะ วันนี้เอาพ้อดอกเห็ดละครับ วันนี้เอามาหาอยู่หากินครับนั่น ดอกเห็ดครับ
แรกแหกหมานหมู่เก่าล่ะพี่น้อง
หมู่เก่าหมู่บ้านนะครับ
แต่บ่หลายดอกเนาะ มาดอกสองดอกสามดอก
สองดอกสามดอกครับ
อ้าว จิ้มเลยบ่าวต้น บ่มีเห็ดสิเก็บอันนี้หยังให้พี่น้องเบิ่งเนาะบัดนี้ ปลูกผักปลูกหญ้า
โอ้ เฮาก็หาใส่ปูใส่ปลานี่ หาบักหอย หานั่นหานี่
เนาะ
วิถีอีสานเฮาล่ะ
ออกความคิดเห็นให้บ่าวภูมิกับบ่าวต้นได้เด้อครับพี่น้อง ไปหาเห็ดกันครับ ครับ หม่องนี้สองดอกครับ
หม่องนี้สองตูม โอ้ย ตูมนี่แม่
บ่แล้วดอก
มาเป็นเสื้อซะ
เอาอันใบไม้ปกเนี่ย ใบไม้ปกเนี่ย เห็ดเขาไข่นะครับพี่น้อง ตูมเห็ดเขาไข่
ตูมเห็ดเขาไข่
อุ้ย พี่น้อง เห็ดเพิ่ง หันครับพี่น้อง เห็ดปลวกจิก อุ้ย
มันกำลังจะเริ่มขึ้นเนาะบ่าวภูมิเนาะ ครับ
กำลังสิเริ่มขึ้น
จิ้มเลยพี่น้องครับ
เป็นยังไงล่ะพี่น้อง เสียมหน้าฮักบ่
เสียมหน้าครับ ดวงละ 15 บาท
มาพ้อเห็ดปลวกจิก หมู่บ่ใหญ่หรอกครับ แต่ได้เก็บอยู่
มันกำลังขึ้นครับ
นั่น หม่องนี้
มันกำลังสิขึ้นพี่น้องเอ้ย
โอ้ คือบ่ออกได้หลายเนาะบ่าวต้นเนาะ
มันบ่ทันได้ครบดอก
เก็บไปเร็วในบ่าวต้นก็ได้
นี่ครับ
นี่ครับ ตุ่มน้อยๆ ตุ่มหนึ่ง
นี่ครับ
เบิ่งติล่ะพี่น้อง มาในลุคผ้าลายครับพี่น้อง <laughs> ผ้าลายเสื้อสีเทานะครับพี่น้อง หมาเห่าฮ้องๆ อันมานำทางพี่น้อง เกือบกัดขาบ่าวภูมิครับ ไปพี่น้องเก็บเห็ดไปนำกันกับบ่าวต้นเช่นเคยครับ สองดอกครับ เอานี่
ดอกยางงามเลยดอกนี้นะครับ
พี่ดอกนึง
ทางพี่ เนี่ยมันคือมุดลงแน่นี่บ่าวภูมิ
จากคือกัน
โอ้ โอ้ งามอยู่นะ
ปิ้งตำแจ่วนำบ่าวต้นเนาะ นี่ครับ อีกสองดอก ว่านาบ่เบิด มันโผล่ขึ้นใหม่เนาะ
หม่องเก่า หม่องเอาหม่องว่านนี่ครับ
ตรงนี้มืดๆ พี่น้อง ข้างในอุ้มไม้พุ้น
เริ่มสิไปทางเขาแล้วครับ
เฮาบ่ทันพ่อใหญ่นั่นเนาะ หม่องว่านเนาะ
นี่ครับ ได้ซ้ำนี้ละ
ได้ซ้ำนี้นะ
เขียวคือเก่าพี่น้อง เห็ดเขียว เห็ดเขาไข่ เห็ดปวกนะครับ เห็ดปวกจิก
นี่ครับ
ดอกหนึ่งครับ
เห็ดดินครับ เห็ดดิน เห็ดดินน้อยนะครับ
นี่ครับ ขี้เก่าเขาพี่น้อง ได้อยู่
วาสนากับพอไปขี้เก่าเขาเลยพี่น้องเอ้ย ปีนี้บ่คือปีกายเนาะ
เขาได้เต็มตาเลย
แม่น ปีกาย ปีกายมามื้อใดก็เต็มตากลับบ้าน เต็มตากลับบ้าน อึ๊บ นี่ครับ
นี่ครับ ยุ้มหนึ่งครับ
อันนี้บ่แม่นขี้เก่าเขาเด้พี่น้อง
ตัวใหม่
แม่น
ดอกใหญ่อยู่เนาะ
ดอกงาม โอ้ย คืองัดยากแต่บ่าว
งัดทั้งงัดพี่น้อง งัดใส่กัน
เออ นี่ครับ
นี่ครับ ดอกนี้โดดเดียวครับ
โอ้ ปวกขึ้นนะ
สองดอก สองดอกบ่ นั่นดอกหนึ่งครับ อีกตุ่มหนึ่งครับพี่น้อง
นี่ครับ
เห็ดเขาไข่
ตุ่มหนึ่ง ตุ่มงามๆ เนาะบ่าวภูมิ
แม่นแล้ว นี่ครับ นี่ครับ
กำลังเป็นตุ่มเลยครับ
นี่ครับ
สองดอกครับ
อ๋อ หยิบ
พอได้ขี้เก่าเขาพี่น้องเอ้ย นี่ครับ ขี้เก่าเขา
อีกสองดอก
อยู่หม่องเดียวกัน
เกือบครับ ไม่พอ
มันดอกดำพี่น้อง นั่น
นี่ครับ
สองจุ่มครับ
นี่เขาไข่ครับ พ้อเห็ดปวกอีกหมู่หนึ่งอ่ะพี่น้อง
แต่หมู่บ่ใหญ่เนาะบ่าวภูมิเนาะ
หมู่บ่ใหญ่ เปล่าจิ้มได้บ่ต้น
โอ้ย หมานี่พี่น้อง
เอาไปล้างมาวันก็ง่ายอยู่เด้อพี่น้อง เอาไปแช่น้ำไว้ไหม
พี่บ่าวภูมิ
เห็ดดังแหเลยครับตัวนั้น
เห็ดเหยื่อไผ่
เห็ดเหยื่อไผ่ติ เออ บ่เคยกิน บ่กล้า บ่กล้าเอา
กิโลละ 5,000
โอ้ย แม่นบ่ นี่ครับพี่น้อง อ่ะ งัด งัด งัดได้หลาย ค่อยมาจิ้มเอา ค่อยมาเอาทีเดียว บ่าวต้น มันจั่งสิเร็วนะ เออ จั่งซั่นล่ะ อย่ามางัดทีละดอกสองดอก มันช้า
ครับ เสร็จ นี่ครับ
นั่น นั่นครับ อยู่ในแจมุมอัน แจไม้เห็นไหมพี่น้อง อยู่ในขอนไม้
พี่
โอ้
โอ้
อะไรวะ
ไอ้
เบิดแล้ววะ
พูดเลย
ครับ โอ้ย หม่องนี่พี่น้องเบิ่งเด้อล่ะ ปวด ดับสาบอยู่พี่น้อง โอ้ย อ่ะ จิ้ม จิ้มนำบ่าวต้นก่อน
งัดทั้งงัดพี่น้อง งัดทั้งงัด อย่าปากแฮงพี่น้อง อย่า คนย่างผ่านพี่น้องเอ้ย ปากแฮงบ่ได้
มีคนมา
มีคนมา เอาบ่าวต้น บ่าวจับไป บ่าวจับมาพี่น้อง เออ งัดจังซั่นล่ะ มันยังเร็วไหม บ่ได้ใจบ่าวภูมิเลย ผมหาเห็ดบ่หมานนะพี่น้อง
ครับ
บ่าวต้นมัด เห็นยินเสียงหมาพี่น้อง
คนมาครับ
คนมา
ยุงก็หลายพี่น้อง
แต่ว่าดอกได้บ่ต้น บ่าวต้น
ได้เบิดครับ
อ่ะ จิ้มจิ้มพี่น้อง ลุ้นเชียร์ลุ้นหยังไปนำกัน กดไลค์กดแชร์ครับ
ยุง
นี่ กินออกหลายๆ เนี่ย มันยังสิง่ายไหม บ่าวต้น
กำลังเป็นตุ่มก็มีครับผม
เออ มื้อนี้บ่สวยงามปานใดเด้พี่น้อง ในกะต่า
มันเริ่มสิบานแล้วเนาะ บ่าวภูมิ
เริ่มสิบานแล้ว โอ้ เสียงรถสวนสาดสวนสาดพี่น้อง เห็ดออกมื้อนี้ บ้านพี่น้องออกแล้วบ่ครับเห็ด
อันนี้เขาเอิ้นเห็ดปวกจิก
คอมเมนต์ให้เด้อครับ ครับ
มีสองตุ่มนี่
ไหน
มันกำลังเป็นตุ่มก็มี นี่ครับ ใส่ตาก่อนเนาะ
นะครับ หม่องบ่าวต้นก็มีดอกตูมนั่นบ่
ตั้งดอกงาม
โอ้ อีหยังนั่น
อื้อหือ
พ้อไข่งูติ ทางไปทางมา
เข้าป่าเขาบ่ให้เว้าเด้อบ่าวภูมิ
แม่นบ่ ซอรี่หลายๆ พี่น้อง ขอโทษหลายๆ อ้าว งัดทางงัดไปนำกันพี่น้อง งัดซอยบ่าวต้นแหน่ บ่าวภูมิงัดบ่ได้ มีแต่ถ่ายรูป
<laughs> บ่าวภูมิมีหน้าที่ถ่ายครับ บ่าวต้นมีหน้าที่หาเห็ดกับเก็บเห็ดครับ
บ่าวภูมิบ่หมานเห็ดนะ
เห็ดกะหลาย ยุงกะหลายเนาะบ่าวภูมิเนาะ
แม่น
โอ้
แต่มันความมักความชอบของเฮาแหมครับ
แม่นครับ
ยุงปานใดก็บ่ย้านเด้ครับพี่น้อง
ย้านแต่พี่น้องบ่ได้เบิ่งนี่แหล้ว
<laughs> ความมักความชอบในการหาเห็ดนะครับ เห็ดเบิดจักสิไปถ่ายอีหยังให้พี่น้องเบิ่งหมู่บัด มันสิไปหาคนจุจีขี้งัวขี้ควายบ่
โอ้ ต้องหน้าร้อน หน้าร้อนพุ้นเด้บ่าวภูมิ
แม่นบ่
แม่น เพราะว่าช่วงนี้มันคาข้าวคาน้ำ ครับนี่
อ้าว มื้อนี้บ่เป็นระเบียบปานใดเด้ครับพี่น้อง อันนี้ฟังใหม่พี่น้อง หมู่เดียวกันล่ะครับ
แต่ก็หมู่เดียวกันล่ะ
แม่น หมู่เดียวกัน กินซอยกัน กระแพงใน โอ้ ใต้ขอนไม้ใหญ่ก็มีเนาะบ่าวต้นเนาะ
แม่น มีอยู่
ได้บ่
ถึงว่า ดึงเอาก็ได้ตอนว่าพุ่ม
แม่นบ่ เบิดแล้วบ่
เบิดแล้วครับนี่
หมานอยู่เนาะบ่าวต้นเนาะ
หมานอยู่
นี่พี่น้องใต้เงาไม้มึงครับ
งัดแล้ว สี่ดอก
สี่ดอกแล้วเนาะ
แม่น
มาก้าวเดียว
แม่น
อยู่ข้างเห็ดปวก
อยู่ข้างเห็ดปวกเลยเนาะ
นี่ครับ อีกดอกหนึ่ง เขาไข่โคน
จุ่มหนึ่งครับนะ
มอมแอมแอมนี่ล่ะพี่น้อง หมู่เดียวกัน มันออกไกลเติบนี่เนาะบ่าวต้นเนาะ
หมู่ใหญ่เติบอยู่
หมู่ใหญ่อยู่
มันออกมาไกลปานนี้เนาะ
ฝนมันดีเนาะ
ครับ ปีนี้แปดสองหนเด้
ใช่ งามบ่พี่น้อง กำลังงามเนาะ ครับ สองดอก สองดอก
มันออกข้ามทางมาพี้บ่ บ่าวภูมิ อุ้ย
ได้บ่
ดึงยากแท้ เอานะ ได้อยู่ ได้แต่ดอกมัน โอ้ย ตัวนี้
นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ หมู่ใหม่ครับพี่น้อง หมู่บ่ใหญ่เนาะ หมู่นี้เนาะ
หมู่บ่ใหญ่ แต่เห็นฮอยจิ้มเอาอยู่เด้
เห็นฮอยจิ้มเอาอยู่
โอ้ย ระวังอีเด้อ มดแนวนี้ตอดปวดในขนาดเด่น
ครับ จุ่มหนึ่ง ขึ้นหลังเขาเนาะ สามจุ่ม
แม่น โอ้ พี้เด้ บ่าวภูมิ
แม่นบ่
แม่น มันกำลังสิพ่นเด้บ่าวภูมิ
กำลังสิพ่น
มันใบไม้แห้งหลาย
หลายมื้ออยู่ สิออกหลายมื้ออยู่ เออ เพราะว่าฝนมันดีนะ
แม่น แฝดสองหน
แฝดสองหน นี่ครับ เอาเขาไข่ก่อนจักดอกพี่น้อง
นี่ครับ เอ้ย ดอกยางงาม มา
นี่ครับ
ครับ
ตุ่มเห็ดเขาไข่
ตุ่มเห็ดเขาไข่ครับ พี้ตุ่มหนึ่งพี่น้อง
นี่บ่
พี่บ่าวภูมิ
อ๋อ นี่ตุ่มที่สอง
ตุ่มที่สองครับ นี่ครับ กำลังเป็นตุ่มเลย
พี่น้อง
ดอกหนึ่งครับ
ดอกหนึ่ง
เห็ดเขาไข่ เห็ดเขาไข่เหลืองหมดแล้ว พุ่มบ่าวภูมินั่นนี่
แม่นแล้ว ข้างๆ ข้างๆ กันตุ่ม
ข้างกันครับ
ดอกหนึ่งบ่าวต้น
โอ้ ดอกตูมเลยต้นนี้ ดอกงามแฮง
ครับพี่น้อง ดอกหนึ่ง นี่ครับ
ดอกที่สองเนาะบ่าวภูมินี่
แม่นแล้ว
เออ ดอกงาม อยู่ใกล้ๆ กันเลย
ใส่กระตา ครับ ดอกหนึ่ง
เห็ดไข่ครับ เห็ดไข่ เห็ดผู้ใดล่ะบ่าวภูมิ
บ่ฮู้เด้อ
โอ้ย เห็ดผึ้งเหลืองครับ โอ้ ดอกงามตัวละบ่าวภูมิ
พอได้แกงอยู่เนาะ บ่าวต้น
พอได้แกง
ครับผม พี่น้องเอาเห็ดมาให้เบิ่งครับ
นี่ครับ
มีเห็ดหยังแหน่ ผาลาย
เห็ดปวก <laughs> เห็ดปวกจิกครับ แล้วก็เห็ดเขาไข่เขียว แล้วก็เห็ดแดงสองดอกครับ แล้วก็เห็ดเผิ้งครับ
มื้อนี้ผาลายหมาเห่าพี่น้องเอ้ย
หมานคือเก่าพี่น้อง หมานเห็ดปวก
โอ้ย หมานแต่บ่เต็มตาเกือพี่น้อง
แม่น โอ้ ป่านนี้ ดอกบ่ใหญ่บ่าวภูมิ
โอเคเนาะครับ พี่น้องอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทางเพจทางยูทูบครับ รักน้อยๆ ก็ให้รักนานๆ ครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่าวต้นกับบ่าวภูมิขอฝากไว้ส่ำนี้เนาะครับ สวัสดีครับผม